ชุดนี้ขึ้นเต้ยลาค่ะ
ว้าว นี่มีแต่สีม่วงเลยพ่อฮักสุรินทร์ ป๊าด ป๊าด พวกนี้คือซื่อใหญ่แท้ พวกนี้คือซื่อใหญ่แท้ <laughs>
ออกมาแล้วครับนี่ ฟ้าวเปลี่ยนฟ้าวออกมาเลยครับเพิ่นย้าน พ่อๆแม่ๆ FC ลักหนี
ครับพ่อแม่เมื่อวันเด้อ
เฝ้าหลาย
ส่องไฟให้เพิ่นก่อนเพิ่นบ่เห็นหุง
เจนวนผู้จะคือบ่ซองคือบ่ซองผู้เดียวซองให้เจบีนี่
ฮะ บ่ <laughs> ส่องผิดเลย
อุ้ย
โอ้ เพิ่นรอถ่ายรูปนะก็ส่องไฟไปรอถ่า
ไป
อุ๋งอิ๋งถ่ายรูปนำเพิ่นแหน่ลูก เดี๋ยวพ่อส่องไฟให้เดี๋ยวพ่อส่องไฟให้
โอ้ยไปไทยพูด
โอ้จี <laughs> เอ้ยเว้ากันไปแง่ๆกันไปน้ำหยอกกันไปพร้อมครับพี่น้องครับ
เพื่อนนิสัยเป็นสันดาน
เอาแห้งเลย
โอ้
เมียหนึ่งเด้นี่ เมียหนึ่ง
นี่เมียหลวงยืนอยู่นี่
ว่าเจ้าหึง
ฮะ
เมียข่อยบ่หึงนะเมียใหญ่นี่หึง เมียการใช้นี่
ขอเศร้าขอเศร้าเด้อ
เออ
<laughs> ไม่อยากเลย
เออเออ
<laughs> เบิ่งนะ
นี่พวกผมมาแต่งเลยเด้อ
เออเออ จัดการเลยองค์หญิง
นี่คนเดียวยังพอเนาะ
เออ
มักหลายหลาย
คักหลายๆซั่น
เออเออ
โอ้ย
ใจเย็นไหมไงใจเย็น เดี๋ยวปากกาใหญ่
ซื้อมาฝากพ่อกันใช่ตัวน่ะ
โอ้ปากกาไหม
เขียนหน่อยๆหลงก็จำ
หาบ่พออันบ่
ไม่ได้เขียนให้
บอ เจ็ด
สักยันต์เลยบ่ เอาคือบ่ว่าอุ๋งอิ๋ง
อาบน้ำเนี่ยซั่น
พลังบุญ
แต่พลังคุณล่ะ
พ่อกันใช่ ลาเห็นผู้ชายไปในห้อง ไม่เต็ม
คนไหน
พ่อตะลิ่งปิงบ่
โอ้ยแต่ลิกปิงนอนตายลากอยู่หัน
บ่แม่น
เขียนมาอย่าง
ลาเห็น
อาบน้ำเนี่ยซั่น
โอ้
เล็กน้อย
เขียนผิดคนแล้ว
พ่อปิงอะละ
บ่แม่นอายุประมาณ20 กว่า
เอาไปเบิ่งดู
โอ้ยอันเฟรมร้านไดมอนด์
อ๋อ
เฟรมร้านไดมอนด์
กล้องพี่หมอนสวยไหมถ่ายแล้วก็ส่งให้
เห็นมันตั้งแต่เล็กหน่อย
กล่องสวยอยู่ค่ะ
เขาพูดอะไร
ข่อยสิได้อยู่
ใจปีน โอ้ย ใส่เสือกลับด้าน
โอ้ยบ่เก่งให้
ใส่เสือกลับด้าน
พยาบาลบอกอยู่ใช้พยาบาลอยู่ใช้
แล้วบ่มามา
เราอยากเราเสียเสียอีกแล้วเราบอกมาโอ้
โอ้ยผมเอาไปให้อยู่นะครับพรุ่งนี้
ไม่บอก
ไม่ทักษาใจอย่ายอมแพ้นะ
นี่ครับยืนยันนะครับ เบอร์ L นะครับแลกกันเลย
โอ้สวยเลย
สวยค่ะหนึ่ง
พระเอกอ่ะ พระเอกอ่ะ
ไปเก็บของบ่
เอาใหม่นะคะหนึ่ง
ผมเป็นยังพระเอกไทยไปแล้วเดี๋ยวไปสอน
หนึ่งสอง เฮ็ดจังใดจังสิมีพี่หมอนค่ะ
เดี๋ยวไทยให้ก็ได้
มานอนใจ
เองจี้คือบ่
บ่ยากดิ
พี่เองจี้
อย่ายอมแพ้นะ
โอ้
ในที่สุดก็สว่างแล้วจ้า
ตาเดียวอ่ะ
ที่ห้าแล้ว
เดียวมืออื่นสามมือนี่มันเยอะ
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
แต่พ่อเนี่ยเขาไปในเต็นท์ถามหาแบกเอากล้องพ่อ
โอ้ยอย่าเบาไร
แบตตัวท่านเบิร์ด
กล่องขนมจ้ะ
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
จี้เหมือนอบตมากเลย
โอเค
เดี๋ยวมัน
จี้เหมือนพี่อบตมากเลย
แขนปลอดภัย
อ้าวอ้าวยังล่ะอ้าวอ้าวยังล่ะ อ้าว
อ่า
เมซื้อเนาะ
เดี๋ยวเพื่อนจะไปหาไผ่แขนที่มันไม่ได้แล้ว
กินมะม่วงบ่จ้ากินดอก
เอาอันเอดรอปพี่มอนอิงเนี่ย
ดอกเลยค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อหมอนอิงค่ะ
ทางไหน
อะไรเหรอ
ทางไหน
ฝากหน่อย
เอามาให้
พี่มอร์นิ่ง
มอร์นิ่ง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไสครับนี่
โรงไฟฟ้านะครับ
อยู่ไสก่อน
โรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าบางปะกง
ครับ
ครับ
ก็ได้มาเงินอยู่ไกลเลยมาครับผม
ครับ เอาทางนี้บ้านฮักเรียบร้อยไปที่นี่กับบ้านฮักฟ้าใสครับบัดนี้ครับ นี่
ไม่บวบที่ไง
เป็นยังเหล็กเก็ตนี่แม่หน่อย
บ่เคย เห็นหุ้งบ่ลูกนะเดี๋ยวพ่อต้องไฟให้ เออพ่อต้องไฟให้แจ้งๆเออ
คนมากกับแฟน
เออ
พอเป็นหยังเป็นทหาร
ถามพีทเบิร์ด ถาม หยุดการถามเดี๋ยวนี้
แล้วว่าพ่อเป็นคุณครู
แม่ต้องคือ
ครับเลยครับ
พ่อเป็นสาว
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันที่7ไอ้ยวันที่8วันที่8วันที่9วันที่10 3มื้อนะครับ
299 บาท
เมนครับ
กับ หมวด
หมวดมัมครับได้หาที่แน่นอน
ก็สิมาได้รูปแบบไรทาง
ครับ
เขาเบิ้งในกลุ่ม
ทั้งหันหมอลำเนี่ยวันที่
ครับผมเพิ่งงานเนี่ย
ครับ หรือว่ารายวันก็109 บาท เท่านั้นเอง ครับบัญชีเดิมไทยเดิมทักไปที่สาวน้อยพี่แฟนเพจครับเอาขออนุญาตเดินทางก่อนครับไปที่นี่
ปืนพอให้กันมือทุกคนเด้อนี่
หายเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วหลักฐานยังไงไปบ่ไปเอาแล้วหลักฐาน ต้องไปนะพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปนะนี่ เออเรื่องการตัวดี โชคดีโชคดี
ไม่เป็นไรลูก เรียนบ้านมาเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วเด้อจ้ามืออื่นพ่อกัน เรือสห
โอ้ยยุ่ง
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะ
ปาดเบิ่งหอยแก้วเบียร์ เบิ่งแหนมไปเบิ่งแก้วเบียร์
ได้หลายแสนนะเบียร์
ขวดนี่ขวด
ไม่ได้ไปครับ
ยานพอวันนี้พาไป
ขึ้นบอก
เอาอุ๋งอิ๋ง พระเอก
ไปเบิดแม่
มาถ่ายรูปยังไงบ่ถ่ายบ่ซูมลูกแม่
รถนั่นหาหมองเติม
ตอนนี้มีหมูกระทะ ตอนนี้หมูกระทะเปิดแล้วนะ ร้านหมูกระทะเปิดแล้ว
สิได้ลากอีกยากพ่อลุงนี่
ตอนนี้ร้านหมูกระทะเปิดแล้วค่ะ
เข้าไปแม่นบ่
เอา
ไปไปไป
คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
มีก้อยกัน